สวัสดีจ้า อันนี้มาเว้าอีกต่ออีกคลิปหนึ่งเด้อ มาเว้าต่ออีกคลิปหนึ่งก็คือว่า มีพี่คนหนึ่งอะจ้ะ อันนี้พี่รู้จักกันสนิทกัน ลาวก็บ่ได้ติดต่อลาวโดน ลาวก็เลยเว้าว่า ลาวคุยกับฝรั่งอยู่เนาะ ก็เลย แต่ว่าพี่คนนี้อะ เพิ่นมีผัวอยู่เด้ มีผัวแต่ว่าบ่ได้จดทะเบียนบ่ได้หยังกันแหมจ้ะ เพิ่นอยู่นำกันนั่นแหละ เพิ่นก็อยู่นำกันหลายปีแล้ว เพิ่นบ่มีลูกนำกันดอก เพิ่นมีแต่ลูกไผลูกมัน แล้วทีนี้เพิ่นก็คุยกับต่างชาติ คุยกับแขก คุยกับฝรั่งแหน่จั่งซี้แหมจ้ะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่า นี่ๆๆ เพิ่นขอ ฝรั่งเว้านำเพิ่น มีผู้มามักจั่งซั้นจั่งซี้หลายเนาะ มามักเพิ่น แล้วเพิ่นก็เลยสิแบบว่า ขอเงินฝรั่ง ขอเงินแขก แขกก็เลย เพิ่นก็เลย เพิ่นส่งเลขบัญชีบัญหยังไปให้ ข้อยก็เลยว่า เออ เอา ก็บ่ได้ยุ่งกับเพิ่น บัดทีนี้เพิ่นเลยเว้าว่า พอลาวเลยถาม ก็เลยว่าเจ้าส่งจั่งใด ตอนแรกถามเพิ่นอยู่เรื่องโอนเงิน ก็เลยว่า ก็เลย เออ โอเค เจ้าก็ท่าเบิ่งว่าเขาสิให้เจ้าบ่ บัดทีนี้เพิ่นก็คุยกับอีกคนหนึ่งจ้ะ เป็น อันนี้ทำงานดีเลยเด้ เป็นนายแพทย์เลยเด้ เลยคุยกับเพิ่น นายแพทย์ บัดทีนี้แพทย์น่ะ หมอนี่คุยมา 2 ปีแล้ว บัดทีนี้หมอจะมาหา เพิ่นเลยเว้าให้ฟัง ก็เลยเว้าว่าพี่ ในคือจั่งข้อยจั่งซี้เนาะ ก็ในฐานะที่ว่าออนเว็บเบสมาก่อน เลยว่าเจ้าอย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกคนอื่นแหมจ้า เพราะว่าเฮาไปล้อเล่นกับความรู้สึกเขานี่ คุณหมอนี่เพิ่นโสดจ้า เพิ่นบ่มีเมียเนาะ แล้วเพิ่นสิมา ตอนแรกข้อยถามอยู่เด้ว่า พี่ ถ้าหมอเพิ่นมาอีหลีอะ เจ้าสินั่นบ่ เจ้าสิไปหาเพิ่นบ่ เจ้าสิตั๋วผัวเจ้าว่าจั่งใด ลาวเลยบอกว่า ก็ยังบ่รู้ ถ้าพี่ก็สิถามว่าคันมาอีหลีนี่ พอมันใกล้ฮอดมื้อมันมา พี่สิบล็อกมัน ข้อยก็เลยว่า พี่เจ้าสิไปบล็อกเขาจั่งซั้นบ่ได้เด้ คันเจ้าบ่มักเขา เจ้าว่าเจ้าเลิกกับผัวเจ้าบ่ได้ ตอนนี้คือเจ้าบอกเลย เพราะว่าข้อยจะบอกให้เด้อจ้าว่า หลายคนนี่ล้อคุยกับฝรั่ง คุยกับฝรั่ง บัดนี้ฝรั่งสิมาหาอีหลี บัดนี้เจ้าของมีผัวอยู่ จดทะเบียนบ่จดทะเบียนก็ซ่าง บัดนี้เจ้าของบ่กล้าไปจากผัวเด้ บัดนี้สองจิตสองใจแหมจ้า สองจิตสองใจว่า เอ๊ะ คันกูสิไปจากผัวนี่ ถ้าเกิดฝรั่งมาหากู แล้วกูไปนำเขา แล้วเกิดสุดท้ายเขาบ่เอากู แล้วกูสิอยู่จั่งใด มันสิเกิดการที่ว่าลังเลแหมจ้า ลังเลสองจิตสองใจ ถ้าฝรั่งเอาก็คือว่ากาสิไปกับฝรั่ง แต่หมู่เจ้าจำไว้ว่าฝรั่งมาหาเทื่อแรกอะ จั่งใดน่ะ เฮาก็ไปนำเขาบ่ได้แน่นอน ไปบ่ได้ในที่นี้หมายถึงว่า เขามาหาเฮา สมมุติเขาพอใจเฮา เขามักเฮาล่ะ บาดนี้เขาต้องกลับประเทศก่อนเด้ กลับประเทศ การที่สิเอาหมู่เจ้าไปนี่ เขาต้องไปเฮ็ดเอกสารเด้จ้า เขาต้องกลับไปบ้านเขาไปเฮ็ดเอกสารนั่นนี่มาบ่ เพราะว่าเทื่อแรกบ่มีผู้ใดดอกว่ามาเตรียมเอกสารมาเฮ็ดให้หมู่เจ้าเรียบร้อยจั่งซี้ มันบ่มีแม่นบ่จ้า บ่มี บ่มี เขาต้องกลับไปบ้านเขาก่อน แล้วเขาก็ต้องไปยื่นเอกสาร ไปขอใบนั่นใบนี้ แล้วหมู่เจ้าก็จั่งไปขอใบนั้น จั่งได้ไป มันบ่ได้ว่าบินไปนำกันได้เลยเด้ เพราะฉะนั้นหลายคนจ้ะ ซุมที่มีผัวอยู่แล้วก็สิแบบว่าคิดเด้ว่า เอ้ย ถ้ากูไปนำเขา แม่นอยู่ ไปนำเขานี่ พออันนี้ไปนำเขาแล้ว สมมุติฝรั่งมา 2 อาทิตย์จ้ะ ไปกับฝรั่งไปแล้วกลับมา บัดนี้ฝรั่งกลับประเทศไปแม่นบ่จ้ะ กลับมาฝรั่งก็บอกว่า เออ เดี๋ยวฉันจะขึ้นมาหาเธอเด้อ ฉันจะไปเฮ็ดเอกสารนั่นนี่นี่ ไม่ให้เธอไปหาฉัน บัดทีนี้ระหว่างฝรั่งไปจ้ะ มันจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยเด้ เป็นเดือน บางทีก็หลายเดือน เขาต้องไปขอไปเตรียมนั่นเตรียมนี่เนาะจ้ะ บัดนี้ระหว่างที่ฝรั่งหนีล่ะ เฮาสิมาอยู่เฮือนได้จั่งใด เฮาสิไปอยู่ไส ผัวบางคนก็คิดว่าผัวกูสินำฆ่าบ่ ลูกกูสิอยู่จั่งใด ไทบ้านนั่นนี่บ่จ้ะ มันก็หลายเรื่องราวเนาะ มันก็หลายเรื่องราว ทุกคนก็คิดมาหลายเรื่องราว ก็จะคิดตรงนี้ บัดนี้ แต่บางคนจั่งซี้ปะจ้ะ ก็สิคิดว่า กูสิไปห่วงลูกห่วงเฮือน บ่กล้าไปจากเขา บัดเอาจั่งซี้ดีกว่า กูสิหลอกคุยกับมัน ขอเงินมัน บางคนฝรั่งก็ส่งให้อีหลี บางคนก็ทันได้ส่ง แต่แบบว่า บัดฝรั่งสิมา ให้ฉันเห็นเธอก่อนอิหยังซี้แหมจ้ะ ฉันอยากเห็นเธอ ฉันจะมาหาเธอ เขาก็ซื้อตั๋วซื้อหยังแพลนไว้เรียบร้อยเบิดเลย มันสิมาลางานนั่นนี่ บัดนี้พอผู้เจ้าก็คุยกับเขาจนนาทีสุดท้ายว่า เออ ฉันสิบินเด้อ มื้ออื่นมื้อฮือสิบิน แล้วหมู่เจ้าไปบล็อกเขาอะ มันบ่แม่นเด้ ก็บอกพี่คนนี้คือกันว่า พี่ มันบ่แม่นเด้ว่า พอเขาสิใกล้มาสิบล็อกเขา ก็เลยบอกว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งเพิ่นจะมาจ้ะ เขาก็ต้องแบบ เขาเฮ็ดงานบ่จ้ะ เขาก็ต้องไปลางานเด้ ไปลางานเขา ไปลางานแล้วเขาต้องหาคนมาแทนที่ทำงานน่ะจ้ะ ในบริษัทหาคนมาแทนปุ๊บ หาคนมาแทนแล้วบัดนี้ เขาก็ต้องจองตั๋ว จองโรงแรม จองตั๋วนี่มันก็เสียเงิน มันมีอันแบบตั๋วคืนได้ แต่มันก็แพงจ้ะ คือจั่งยามแฟนข้อยซื้อไปกับข้อย เขาสิซื้อตั๋วแบบคืนได้ หากเกิดอิหยังฉุกเฉิน เพราะว่าแม่ลาวเฒ่าแล้วแหมจ้ะ แม่ลาวเฒ่า แม่ลาวอันนี้แล้ว ลาวก็สิซื้อตั๋วแบบว่าคืนได้ เปลี่ยนได้จั่งซี้จ้ะ เลื่อนได้จั่งซี้จ้ะ มันก็สิจ่ายแพง เขาก็บุ๊กโรงแรม บุ๊กทุกอย่าง เขาวางแผนทุกอย่าง บางคนไปซื้อฮอดของฝากของหยังให้ผู้หญิงหมด เพราะว่าฉันมักผู้หญิงคนนี้หลาย ฉันอยากมาเห็นจั่งซี้แหมจ้ะ เขาจะเตรียมไว้เบิดนั่นแหละ บัดนี้ฮอดมื้อมา เขาสิมา เขาส่งข้อความหาเจ้าส่งบ่ได้ เจ้าบล็อกเขาแล้วเจ้ารู้สึก เจ้าว่าความรู้สึกเขามันสิเป็นจั่งใด คือเจ้าล่ะมักผู้ชายคนหนึ่งแม่นบ่ เอาแต่ว่าอยู่ไทยนี่ เอาสมมุติเจ้ามักผู้ชายไทย เจ้าอยู่ขอนแก่นคือข้อย เจ้าสิไปหาเขาอยู่กรุงเทพฯ อยู่เชียงใหม่ อยู่หยังซี้จ้ะ อยู่สุราษฎร์ อยู่หยังซี้ เจ้าซื้อ เจ้าเตรียมไว้เบิดทุกอย่าง เสื้อผ้า จัดกระเป๋าหยัง พอฮอดมื้อมา สิขึ้นรถแล้ว โทรหาผู้บ่าวว่าฉันสิขึ้นรถแล้วเด้อ แล้วผู้บ่าวบ่รับ เจ้าสิรู้สึกจั่งใด ความรู้สึกเจ้าสิเป็นจั่งใดจ้ะ นั่นล่ะ เจ้าคิดเบิ่งว่าความรู้สึกคือกัน เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดเคลียร์ทันได้ได้จ้ะ อย่าไปเฮ็ดจ้ะ มันบ่แม่น อย่าไปเฮ็ด ถ้าเจ้าของว่าสิไป ถ้าบ่สิไปก็ต้องใจเด็ดเลย คือว่าถ้าแบบเขากลับประเทศไป เขาบ่เอาเฮา หรือว่าเขาเอาเฮาแล้วเขาบอกว่าเขาสิกลับไปเฮ็ดเอกสาร หมู่เจ้าก็ต้องแบบมีที่หนีที่ไปจั่งซั้นเลย หมู่เจ้าต้องใจเด็ดๆ บ่แม่นว่าไปเฮ็ดจั่งซี้หรือโตนเขาจ้า ฝรั่งเขาก็คนเนาะ บ่แม่นว่า โอ๊ย เขาบ่เป็นหยังดอก เขาเงินหลายอยู่ ส่ำนี้ ขี้ปะติ๋วเขา แต่หมู่เจ้าคิดเบิ่งใจเขาอะจ้ะ ความรู้สึกเขา เขาจะเป็นจั่งใด เขาจะเป็นความรู้สึกจั่งใด เพราะฉะนั้นใจเขาใจเราจ้ะ ใจเขาใจเรา หรือโตนเพิ่นเนาะ อย่าเป็นคนจั่งซั้นจ้า ต้องเคลียร์เจ้าของให้มันเรียบร้อย ให้มันสะอาดก่อน ว่าซั้นก็ต้องใจเด็ดๆ เอาเลย เอา กูสิเอาก็คือโสตายดาบหน้าเลย บ่คืนมาเลย เอาจั่งซั้นได้เนาะจ้า ฝากไว้ให้คิดเนาะจ้า อย่าหาเฮ็ดเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้ข้อยแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ยายแอร์ in Belgium จ้า